Your Greatest Power พลังเปลี่ยนชีวิต เจ มาร์ติน โค เขียน EP 3 เลือกตัวตน ปัญหาอย่างหนึ่งในชีวิตคือปัญหาเรื่องบุคลิกภาพ ดูเหมือนคนเราจะมีอุปนิสัยใจคอที่ขัดแย้งกันได้ตลอดเวลา ปัญหาและเรื่องยุ่งยากหลายอย่างมักเกิดขึ้นเพราะคนคนหนึ่งเข้ากับอีกคนไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาบ้านแตก มิตรภาพแหลกสลาย ปัญหาระหว่างพนักงานที่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยข้อ เพราะบุคลิกไม่ตรงกัน และกระทั่งการเกิดสงครามก็เพราะความคิดที่ไม่สอดคล้องกันของแต่ละประเทศ นี่ก็เป็นครั้งที่พลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งการเลือกที่เราเป็นเจ้าของและเข้ามามีบทบาทสำคัญ ลองหยุดแล้วลองคิดดูสิว่า คุณเลือกที่จะเป็นมิตร หรือศัตรูก็ได้ เลือกที่จะช่วยเหลือหรือนิ่งเฉยก็ได้ เลือกที่จะร่วมมือหรือกระด้างกระเดื่องก็ได้เช่นกัน คุณเลือกที่จะร้อนรนหรือสงบนิ่ง เลือกที่จะโมโหหรือมองข้ามเรื่องหงุดหงิดกวนใจ เลือกจะเป็นคนน่ารักหรือคนไม่น่าคบ เลือกที่จะยิ้มหรือทำหน้าบึ้ง เลือกที่จะเป็นคนน่าไว้ใจหรือน่าไหว้หลังหลอก เลือกที่จะเชื่อว่าทุกคนเกลียดฉัน หรือเลือกที่จะเชื่อว่าทุกคนรักคุณ เลือกที่จะสะอาดเรียบร้อยหรือสะเพร่า เลือกที่จะขี้เกียจหรือขยัน ลองหยุดแล้วคิดดูอีกสักครั้ง คุณเองไม่ใช่หรือที่เลือกทางของคุณเอง ใช่ คุณนั่นแหละ เรื่องราวที่จะเล่าต่อจากนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งสำหรับประเด็นที่เราพูดถึง จู่ๆเบนจามินแฟรงคลินก็เริ่มรู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียเพื่อนไปทีละคน เขาเริ่มตระหนักได้ว่าตัวเองทะเลาะกับคนไปทั่ว และเข้ากับใครไม่ได้เลย เช้าวันหนึ่งของปีใหม่ วันที่ต้องเขียนปณิธานประจำปี เขานั่งลงและเริ่มเขียนลักษณะนิสัยแย่ๆของตัวเองออกมาทีละข้อ จากนั้นก็นำมาเรียงลำดับตามความเลวร้าย โดยใส่นิสัยที่แย่ที่สุดไว้ลำดับบนสุด แล้วค่อยๆลดหลั่นลงมาเรื่อยๆ เขาตัดสินใจว่าจะค่อยๆกำจัดนิสัยแย่ๆเหล่านี้ออกไปทีละข้อ ทุกข้อ และทุกครั้งที่เขารู้ตัวว่ากำจัดนิสัยข้อไหนออกไปได้สำเร็จ เขาก็จะขีดฆ่ามันออกจากรายการ จนในที่สุดก็กำจัดออกไปได้หมดทุกข้อ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อกลุ่มประเทศอาณานิคมต้องการความช่วยเหลือจากประเทศฝรั่งเศส พวกเขาก็ส่งแฟรงคลินไป ซึ่งพวกที่ฝรั่งเศสชอบเขามาก เลยให้ทุกอย่างที่เขาร้องขอ หนังสือที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างบุคลิกภาพทุกเล่มในปัจจุบัน ต้องอ้างอิงชื่อเบนจามิน แฟรงคลินในฐานะบุคคลที่พัฒนาบุคลิกภาพได้ยอดเยี่ยมที่สุด สมมุติว่าในทางกลับกัน ถ้าแฟรงคลินเลือกที่จะดำเนินชีวิตต่อไป โดยไม่จัดการนิสัยของตัวเองเลย สมมุติว่าแฟรงคลินทำในสิ่งที่คนนับล้านกำลังทำในวันนี้ คือใช้นิสัยเดิมๆที่ติดมากับตัว หรือพ่อแม่ให้มา สมมุติว่าแฟรงคลินยังคงใช้นิสัยชอบขัดแย้ง เขาก็คงไม่มีทางทำให้ฝรั่งเศสยื่นมือมาช่วยเหลือกลุ่มประเทศอาณานิคมได้ และหน้าประวัติศาสตร์ทั้งหน้าของสหรัฐอเมริกาก็ต้องเปลี่ยนไป บุคลิกลักษณะเพียงข้อเดียวช่วยให้ชาติเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงได้ แต่ถึงอย่างนั้น คนอีกนับล้านก็ยังคงเดินวนเวียนและพูดว่า ฉันควรทำอะไรล่ะ นั่นสิ คุณจะรู้ได้ยังไง เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายปี คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณควรทำอะไรบ้าง ลินคอล์นเคยกล่าวไว้ว่า ผมเตรียมตัวไว้และสักวันเวลาของผมจะมาถึง แล้วมันก็เป็นเช่นนั้น เขาเลือกที่จะเชื่อในการเตรียมพร้อม เพราะอย่างน้อยเราก็จะไม่ใช่คนที่นำปัญหาจุกจิกกวนใจมาให้พวกเขาเหล่านั้น กี่ครั้งกี่หนที่คนคนหนึ่งในครอบครัวนำพาชีวิตของสมาชิกคนอื่นๆไปสู่ความมืดมน บ่อยแค่ไหนที่คนเป็นพ่อหรือกระทั่งแม่ผู้ไร้ความคิด ได้ทำให้คนอื่นๆในครอบครัวคิดไปว่า ฉันไม่น่าเกิดมาในครอบครัวนี้เลย คนเพียงคนเดียวสามารถทำให้ทุกอย่างในครอบครัวพังทลายลงได้ แต่กระนั้นคนคนเดียวกันนี้ก็สร้างชีวิตที่สวยงามให้ผู้คนรอบข้าง และโดยเฉพาะสมาชิกในครอบครัวของเขาเองได้เช่นกัน โดยใช้พลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งการเลือก พลังที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกผู้ทุกคน ถ้าเราทุกคนสร้างชีวิตครอบครัวของเราให้มีความสุขสนุกสนานได้ โลกทั้งใบก็คงเปลี่ยนไปในช่วงเวลาอันสั้นได้ ปัญหาอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอในชีวิตคือ การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หลังจากสูญเสียแม่ พ่อ พี่น้อง หรือเพื่อนรัก หลายคนจะจมอยู่กับความโศกเศร้า จนคิดไปว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมายอีกต่อไป แล้วพวกเขาจะถามว่า ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร มีคนมากมายบนโลกนี้ที่กำลังเดินไปตามท้องถนน และใช้ชีวิตเหมือนศพเดินได้ คนเหล่านี้ไม่เคยรู้ว่าพวกเขาเป็นเจ้าของพลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งการเลือก พวกเขายังคงเลือกใช้ชีวิตแบบยากลำบาก และทำให้คนรอบข้างขื่นขม แต่เราคงไปต่อว่าพวกเขาไม่ได้หรอก เพราะพวกเขาได้สูญเสียสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตไป อาการช็อกจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเกิดขึ้นมาแบบไร้เหตุผล พวกเขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ซึ่งบางทีมันก็ยากที่จะเข้าใจ แต่ไม่ว่าเราจะเข้าใจมันหรือไม่ สิ่งสำคัญที่ต้องทำตอนนี้คือ คนที่มีชีวิตอยู่จะรักษาสมดุลของตัวเองได้อย่างไรต่างหาก เรารู้ว่าคำตอบที่ดีที่สุดของคำถามอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ คือเรื่องราวที่เราได้เจอมาเมื่อไม่นาน ดาวรุ่งทีมฟุตบอลของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ต้องสูญเสียแม่ของเขา1สัปดาห์ก่อนการแข่งขัน แมตช์ใหญ่ โค้ชเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไร และไม่เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน แต่ในที่สุดเขาก็ตกลงใจว่าคงต้องให้ดาวรุ่งคนนี้คิดเอง ซึ่งหากเด็กคนนั้นตัดสินใจว่าจะลงแข่งก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับโค้ช อย่างไรก็ตาม ถ้าเขาคิดว่าเรื่องน่าตกใจเช่นนี้มันหนักหนาเกินไป และจะไม่ลงแข่ง โค้ชก็จะยอมรับในการตัดสินใจของเขา และแล้วการแข่งขันนัดสำคัญก็มาถึง ผู้เล่นในทีมเริ่มวิ่งลงสนาม รวมทั้งดาวรุ่งคนนั้นด้วย ผู้เล่นคนอื่นเริ่มวอร์มร่างกาย ขณะที่ดาวรุ่งคงเดินไปยืนอยู่ตรงหน้าอัฒจันทร์แถวที่ 12 ว่ามีที่นั่งว่างอยู่1ตัว ซึ่งใช้ผ้าสีดำตกแต่ง ดาวรุ่งยังคงยืนอยู่ที่เดิม เขามองไปยังที่นั่งที่แต่งด้วยผ้าสีดำจับเดรฟ และพูดขึ้นว่า แม่ครับ ผมจะเล่นเกมนี้เพื่อแม่ จากนั้นเขาก็วิ่งกลับไปในสนาม และช่วยเพื่อนๆคว้าชัยชนะมาให้กับทีม นี่คือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพลังแห่งการเลือก เด็กหนุ่มคนนี้อาจจะเอาแต่นั่งร้องไห้ เขาอาจทำให้เพื่อนร่วมทีมคิดว่า เขาช่างน่าสงสาร เขาอาจทำให้ทั้งทีมรู้สึกเสียใจไปกับเขา แต่มันก็จะส่งผลต่อเกมการแข่งขัน ถึงขั้นอาจทำให้ทีมแพ้ แต่การเลือกของเขากลับทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ทั้งกับตัวเขาเอง กับเพื่อนร่วมทีม และแน่นอนมันดีกับแม่ของเขา ที่ไม่ว่าตอนนี้ท่านจะอยู่ที่ไหน ก็ต้องภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้แน่ เขาลงเล่นเกมแบบที่แม่คงอยากให้เขาเล่น นั่นคือคำตอบที่ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างหลังจากสูญเสียคนที่เรารักไปแล้ว แน่นอนเราก็ต้องดำเนินชีวิตในแบบที่คนที่เรารักอยากให้เราเป็น ทำให้พวกเขาภาคภูมิใจในตัวเรา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน จริงอยู่ที่เราไม่อาจควบคุมสถานการณ์รอบตัวได้ แต่เราควบคุมพลังแห่งการเลือกของเราได้ ซึ่งการที่เราควบคุมพลังอันยิ่งใหญ่นี้ได้ ก็เท่ากับเราทำให้ชีวิตมีค่าและน่าสนใจขึ้น ทั้งกับตัวเราและคนรอบข้าง คนเรามักมองปัญหาต่างๆในชีวิตว่าเป็นเรื่องที่จัดการไม่ได้ เรามักมองไปรอบๆ แล้วก็สงสัยว่าชีวิตนี้ควรค่ากับความเหนื่อยล้าแล้วหรือยัง บางคนคิดเลยเถิดไปถึงขนาดที่ว่าโลกนี้แย่ลงทุกวัน ไม่มีอะไรดีขึ้น แต่โลกทั้งใบจะดีขึ้นทันทีที่ เราเลือกคิดว่ามันดีขึ้น อย่าไปรอให้คนอื่นทำให้โลกดีขึ้น อย่าไปรอให้เพื่อนฝูงปรับปรุงตัวของเขา คุณนั่นแหละจงเริ่ม ถ้าเราแต่ละคนเริ่มเลือกที่จะปรับปรุงตัวเอง เราก็จะเปลี่ยนโลกเล็กๆของเราได้ โลกเล็กๆที่เราแต่ละคนและทุกคนอาศัยอยู่ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคน คือสิ่งที่พวกเราทุกคนสามารถทำได้ เราแต่ละคนอาจมีเพื่อนฝูงที่ติดต่อสื่อสารกันอยู่สัก 500 หรือ 105 คน หากเราส่งอิทธิพลที่ดีมีน้ำใจ ไปสู่คนจำนวนนี้ อิทธิพลที่เราส่งไปยังพวกเขาก็จะทำให้เรื่องต่างๆดีขึ้น และการทำให้โลกทั้งใบเป็นที่ที่ดีขึ้น ก็คงไม่นานเกินรออย่างที่เราเคยคิด นานมาแล้วเราเคยเห็นบทความในหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องที่รัฐบาลจะเปลี่ยนถนนเล็กๆให้กลายเป็นถนนหลวงขนาดใหญ่ คณะทำงานเดินหน้าวางแผน และผู้คนก็เฝ้ารอให้คณะทำงานเป็นผู้เริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่ควรเปลี่ยน มันจะต้องเป็นถนนร้อยล้านแน่ แต่แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้น คณะรัฐบาลพบว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำตามความคิด และแผนการที่กำหนดกันบนโต๊ะประชุม แต่ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่บนถนนสายนั้น กลับเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาตัดสินใจว่าถ้ารัฐบาลไม่ดำเนินเปลี่ยนแปลงถนนสายนี้ อย่างน้อยสิ่งที่เขาทำได้ ก็คือทำหน้าบ้านของตัวเองให้สวยงาม นี่คือสิ่งที่เขาทำ และมันก็กลายเป็นพื้นที่ที่สวยที่สุดบนถนนสายนั้น เมื่อเพื่อนบ้านเห็นสิ่งที่ชายคนนี้ทำ พวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงพื้นที่ของตัวเองบ้าง เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นต่อๆกัน กระทั่งถนนทั้งสายกลายเป็นถนนร้อยล้านขึ้นมาจริงๆ ใครกันที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ จริงๆแล้วคือชายคนหนึ่งซึ่งเลือกที่จะเริ่ม และคนอื่นๆก็ทำตามเขา ฉะนั้นอย่าพูดว่าคนเพียงคนเดียวเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไม่ได้ คุณเปลี่ยนโลกเล็กๆของคุณได้ และนั่นคือสิ่งสำคัญ คุณเลือกที่จะคิดว่าคุณเปลี่ยนมันได้ คนอื่นๆก็จะคิดแบบเดียวกัน แล้วทุกอย่างก็จะสำเร็จ คุณเป็นคนแรกที่เริ่มจากบ้านของคุณ งานของคุณ สังคมของคุณ หรือกระทั่งประเทศของคุณได้ ในความเป็นจริง เราแก้ปัญหาเกี่ยวกับบุคลิกภาพทุกอย่างได้ ถ้าเพียงแต่เราเลือกที่จะทำตามคำแนะนำธรรมดาธรรมดาเพียงข้อเดียว สามีภรรยาหลายคู่เหลือเกิน ที่ต้องใช้ชีวิตครอบครัวหดหู่มืดมน เพราะความไม่ลงรอยในหลายเรื่อง คนทำงานนับล้านมีงานล้นมือจนทำอย่างอื่นไม่ได้ เพียงเพราะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันซึ่งมาในหลายรูปแบบ แม้แต่ประเทศต่างๆทั่วไปก็ต้องเข้าสู่ภาวะสงครามก็เพียงเพราะความขัดแย้งที่หาข้อตกลงไม่ได้ หากทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ จงใช้พลังอันยิ่งใหญ่ที่ติดตัวมากับมนุษย์ทุกคน พลังแห่งการเลือกเท่านั้น เราก็คงพบว่าทุกคนสามารถใช้กับชีวิตซึ่งแตกต่างหลากหลายร่วมกันได้ หลายต่อหลายปีก่อนโน้นนักปราชญ์อาวุโสคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า หากจำเป็นต้องคิดต่างขอให้คิดต่างแบบปราศจากการขัดแย้ง หากเราจะตระหนักถึงความเป็นปัจเจก หากเราจะตระหนักได้ในฐานะคนเป็นสามีหรือภรรยา ว่าคนสองคนที่อยู่ร่วมกันย่อมต้องมีความเห็นต่างกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะคิดต่าง แต่หากความคิดต่างนั้นปราศจากความขัดแย้ง ภาพรวมชีวิตการแต่งงานของคนทั้งประเทศ ก็จะเปลี่ยนไปได้เพียงชั่วข้ามคืน ชีวิตการแต่งงานจะเป็นเรื่องสนุกสนานขึ้น ชีวิตครอบครัวก็จะมีคุณค่ามากขึ้น อิทธิพลที่ส่งต่อไปยังลูกหลานจะยิ่งใหญ่มหาศาล อัตราการหย่าร้างจะลดลงฮวบฮาบอย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดต่างที่อยู่ภายในใจของพนักงานนับล้านทำให้พวกเขาไม่มีความสุขกับงานที่ทำ หลายครั้งที่พวกเขาพบว่าชอบงานที่ทำพอใจกับรายได้ที่ได้รับและมีความสุขกับสภาพแวดล้อมเพียงแต่พวกเขาเข้ากับคนบางคนไม่ได้ หลายพันคนตัดสินใจเปลี่ยนงานเพียงเพราะความคิดเห็นที่แตกต่างถ้าเพียงแต่พวกเขาจะใช้พลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งการเลือกและเห็นต่างโดยปราศจากการขัดแย้งพวกเขาก็จะมีความสุขมากขึ้นสนุกกับงานและรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น สะดวกสบายที่จะติดต่อกับใครก็ตามมากขึ้นเรื่องหนักหนาก็จะหลุดออกจากบ่า เพราะแทนที่พวกเขาจะต้องไปสู้รบตบมือกับผู้คน และสถานการณ์ต่างๆพวกเขากลับเตรียมพร้อมที่จะเข้าใจและรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแทน หลายคนอาจเคยผ่านประสบการณ์สงครามมาสักครั้งหรือมากกว่านั้นและคงต้องมองเห็นสิ่งเดียวที่อยู่เหนือสงครามและเรื่องอื่นๆคือสันติ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ หากเราลองนึกถึงประเทศใดประเทศหนึ่งที่แพ้สงคราม หลังสงครามสิ้นสุดเราจะต้องให้ความช่วยเหลือด้านอาหารเสื้อผ้าและช่วยทำให้ประเทศนั้นๆยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง เราจะให้ความช่วยเหลือด้านการเงินเพื่อทำให้เศรษฐกิจของพวกเขาดีขึ้นแล้วเราจะทำเช่นนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ได้หรอกว่าควรทำไปจนกว่าจะเกิดความขัดแย้งขึ้นอีกครั้งหรือทำไปจนกระทั่งเราหาสิ่งที่ควรทำลายเจอ จะมีสักวันไหมที่ประเทศต่างๆในโลกจะใช้พลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งการเลือกที่ว่านี้ และรักษาประเทศของตนให้รอดพ้นจากหายนะอันใหญ่หลวง จะมีสักวันไหมที่ประเทศต่างๆทั่วโลกจะเลือกการเห็นต่างโดยปราศจากความขัดแย้ง เราคงได้แต่หวังว่าสักวัน พวกเขาจะทำแบบนั้น เพราะพวกเขาทำได้ เหมือนกับที่พวกเราใช้พลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งการเลือก เพื่อทำให้ชีวิตของเราแต่ละคนมีค่า และน่าอภิรมย์ขึ้น เพียงแค่เราใช้พลังแห่งการเลือก เพื่อทำให้ชีวิตครอบครัวราบรื่น และเป็นสุข ประเทศต่างๆทั่วโลกก็จะทำให้ทุกครอบครัวในประเทศ กลายเป็นครอบครัวที่มีความสุขได้แล้ว มันฟังดูยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะ เราทุกคนมีพลังยิ่งใหญ่ เราทำได้ หากเราเลือกที่จะทำ แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไร เอาล่ะ คุณลองไปนั่งฟังวงซิมโฟนี หรือลองดูรายการแสดงดนตรีออเคสตราทางโทรทัศน์ก็ได้ คุณเห็นอะไร คนเป็นร้อยหรือมากกว่านั้นกำลังบรรเลงบทเพลงยิ่งใหญ่บทเดียวกัน และถ้าสังเกตให้ละเอียดขึ้นอีกหน่อย คุณก็จะเห็นว่ามีเครื่องดนตรีมากมายหลายชนิดอยู่ในวงเดียวกัน แต่ละชนิดให้เสียงที่แตกต่างกันภายใต้บทเพลงเดียวกัน เครื่องดนตรีต่างชนิด ใช่ แต่กลับปราศจากความขัดแย้งโดยสิ้นเชิง นักดนตรีทุกคนกำลังบรรเลงเพื่อให้เกิดเป็นเพลงอันไพเราะ ไม่มีส่วนไหนฟังดูขัด แต่กลับรื่นหู นักดนตรีทุกคนปรารถนาที่จะทำให้บทเพลงของพวกเขาไพเราะน่าฟังที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกคนต่างก็ปลาบปลื้มอิ่มเอมใจที่ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานอันยอดเยี่ยม และยิ่งภาคภูมิใจมากขึ้นเมื่อได้รู้ว่าผลงานอันยิ่งใหญ่ของพวกเขากำลังจะจบอย่างสมบูรณ์ คุณจะพบกับอะไร หากลองพิจารณาวงซิมโฟนีออเคสตราขนาดใหญ่เช่นนี้แบบใกล้เข้าไปอีกนิด เราจะพบว่านักดนตรีแต่ละคนเลือกที่จะเล่นในวงออเคสตรา แต่ละคนเลือกเครื่องดนตรีของตัวเอง พวกเขาเลือกที่จะสอดประสานกลมกลืนไปกับนักดนตรีคนอื่นๆ พวกเขาเลือกที่จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เลือกที่จะเชื่อฟังวาทยากร ไม่ว่าเขาจะนำไปทางไหน เราเองก็ทำได้ เพราะเราเองก็มีพลังดังกล่าวนี้ เราได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งการเลือก มาจากวาทยากรผู้ยิ่งใหญ่ที่เรารัก และต้องการให้เราเดินหน้าต่อไปได้ จริงอยู่ที่เราทุกคนแตกต่างกัน เรามีวัฒนธรรมที่ต่างกัน อาหารการกินต่างกัน มีความเชื่อที่ต่างกัน ภาษาต่างกัน แต่คงไม่ต่างถึงขนาดที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันไม่ได้ ถ้าเพียงแต่เราจะเห็นต่างโดยปราศจากความขัดแย้ง บ่อยครั้งที่วัทยากรผู้ยิ่งใหญ่เปรียบได้ถึงบิดาของพวกเรา การเป็นบิดาก็ทำให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวสงบสุขได้ ด้วยการส่งมอบพลังแห่งการเลือกให้กับเราทุกคน แต่เราจะเลือกใช้มันอย่างมีเหตุมีผลหรือไร้สติ ทุกอย่างอยู่ที่เรา เพราะเรามีพลังอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งการเลือก เลือกความสุข หัวข้อนี้จะทำให้เรามีความสุขไหม โปรดติดตามได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ